สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Hitoribocchi no Isekai Kouryaku และในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Loner Life in Another World และกับชื่อภาษาไทยของเขานะครับก็คือนายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลกอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยในต่างโลกนะครับโดยเรื่องย่อของเขาก็คือฮารุกะเด็กหนุ่มม.ปลายผู้ชอบการอยู่แบบสันโดษหรือโดดเดี่ยว วันหนึ่งขณะที่เขาและเพื่อนๆคนอื่นกำลังอยู่ในห้องเรียนพวกเขาก็ถูกอัญเชิญไปยังต่างโลกตัวฮารุกะที่รู้ตัวก็พยายามจะหลบหนีจากการอัญเชิญแต่เขาก็ไม่รอดตัวของฮารุกะที่ถูกอัญเชิญมาคนสุดท้ายก็เลยทำให้เขานั้นได้แต่ skill เหลือๆไปและการผจญภัยอย่างโดดเดี่ยวของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมสนใจกันเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คืออนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวโพสต์อิเซไคนะครับที่ตัวละครเริ่มรู้ตัวถึงการไปหรือว่าการมีอยู่ของต่างโลกแล้วอย่างเรื่องนี้เองก็มีการทำให้เราได้เห็นว่าตัวละครมีการรับรู้ผ่านการอ่านนิยายซึ่งนิยายที่ตัวละครอ่านนะครับนั่นก็คืออาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพซึ่งก็จะเป็น light novel แนวต่างโลกเช่นเดียวกันอีกทั้งนะครับที่น่าสนใจก็คืออนิเมะอาชีพกระจอกนะครับในส่วนของภาคที่3ก็ฉายในซีซั่นเดียวกับอนิเมะเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวต่างโลกที่เราจะได้เห็นตัวเอกของเรื่องอย่างฮารุกะที่เขาจะต้องใช้ความสามารถของเขาในการประยุกต์ใช้ skill ต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆภายในเรื่อง และสิ่งที่น่าสนใจอย่างถัดมาสำหรับผมก็คือเรื่องนี้มีการเปิดตัวละครมาพร้อมกันทีเดียวหลายๆตัวแต่เขาก็มีการใช้การแบ่งกลุ่มตัวละครเข้ามา ทำให้เราไม่จำเป็นต้องจำตัวละครหลายๆตัวพร้อมกันในทีเดียวขอแค่เราพอรู้ว่าตัวละครตัวไหนอยู่กลุ่มไหนเราก็จะพอเข้าใจ character หรือว่าแนวทางของตัวละครนั้นได้ และในส่วนของการเล่าเรื่องนะครับก็เน้นเล่าให้เห็นถึงความเป็นแฟนตาซีกับเรื่องของความสัมพันธ์ของเหล่าคนในห้องเรียนหรือเราอาจจะเรียกมันว่าเป็นการเมืองภายในห้องเรียนก็ได้นะครับซึ่งในช่วงแรกๆเราก็จะได้เข้าใจตัวละครมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์และหลังจากนั้นเรื่องก็จะค่อยๆไปเล่าในมุมของความเป็นแฟนตาซีมากขึ้นในช่วงหลังและสุดท้ายที่ผมสนใจนะครับก็จะเป็นในเรื่องของงานภาพสำหรับเรื่องนี้โดยรวมค่อนข้างดีและที่ผมสนใจเป็นพิเศษสำหรับงานภาพก็คงจะเป็นเรื่องของการออกแบบสิ่งก่อสร้างในเรื่องเช่นพวกอาคารต่างๆค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวส่วนในด้านของงานแอคชั่นผมให้ไปในทางกลางๆนะครับแต่ว่าบทแอคชั่นก็มีอยู่พอสมควรและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็คือหน้าต่าง skill ของเรื่องนี้นะครับสำหรับผมถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวหลายๆค่า status เราก็สามารถดูแล้วเข้าใจได้ในทันทีด้วย แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมยังติดอยู่กันเลยนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องนี้ยังเล่าในส่วนของภาพรวมความสัมพันธ์ตัวละครในห้องเรียนได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แม้ว่าเราจะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งผมคิดว่าเรื่องอาจจะพยายามรักษาในส่วนของอารมณ์หรือว่า mood ของเรื่องไม่ให้เศร้าหรือซีเรียสจนเกินไปทำให้การเล่าอาจจะต้องข้ามรายละเอียดหลายๆอย่างจนทำให้เราเข้าใจเพียงแค่ภาพรวมเท่านั้นซึ่งก็ส่งผลในการเล่าเรื่องของความสัมพันธ์ตัวละครและอาจทำให้เราเข้าใจตัวละครได้ไม่มากพอและต่อมานะครับแม้ว่าเรื่องนี้จะมีเรื่องของระบบ status เข้ามาแต่เราก็แทบจะไม่สามารถสัมผัสถึงความแตกต่างหรือว่าความสามารถของตัวละครแต่ละตัวได้อีกทั้งเรื่องของระบบ status ในเรื่องก็ดูจะมีไว้เพื่ออธิบาย skill ของฮารุกะมากกว่าทำให้ค่อนข้างน่าเสียดายที่เรื่องไม่สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้มากสักเท่าไหร่และสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการกระจายบทที่ได้ให้ตัวนำของแต่ละกลุ่มเข้ามามีบทบาทนั้นถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแต่เพราะด้วยการแบ่งตัวละครออกไปเป็นกลุ่มๆทำให้การหาหรือว่าการจำตัวละครรองก็อาจจะทำได้ค่อนข้างยากอีกทั้งการเล่าโดยอิงมุมของฮารุกะเราก็แทบจะไม่รู้ชื่อของตัวละครตัวอื่นมากสักเท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกนะครับถ้าเรารู้ว่าตัวละครตัวนี้อยู่กลุ่มไหนมันก็ค่อนข้างง่ายที่จะอิงในส่วนของแนวทางตัวละครแต่ว่าในส่วนของเรื่องชื่อลักษณะนิสัยหรือว่าลักษณะพิเศษหรือพลังของตัวละครก็คงต้องมาจำแยกกันอีกทีอยู่ดีก็ขอสรุปโดยรวมเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวต่างโลกที่ค่อนข้างชิลอีกเรื่องหนึ่งการเล่าก็ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงอีกทั้งเรื่องก็ค่อนข้างชัดเจนในการที่จะไม่เล่าหรือข้ามหลายๆอย่างเพื่อรักษามูดหรือว่าอารมณ์ในเรื่องให้ดูชิลหรือว่าไม่ซีเรียสจนเกินไปตัวฮารุกะผู้รักสันโดษแต่ไม่โดดเดี่ยวจริงๆผมว่าถ้าเรื่องเขาอธิบายมุมมองของตัวละครอื่นๆที่มีต่อฮารุกะมากกว่านี้ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่าทำไมหลายๆตัวละครจึงไม่ยอมปล่อยตัวของฮารุกะส่วนในเรื่องช่วงท้ายก็ไม่ได้มีการทิ้งประเด็นอะไรไว้สักเท่าไหร่แต่ก็หวังว่าจะมีภาคต่อออกมาให้เราได้ชมกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ